ภะคะวะตาธัมโม สวากขาตวะสังโฆ สังฆังนะมา
2565 ประธานอำนวยการ กรรมการจนสำเร็จผลด้วยอาศัยความพร้อมเพรียง ตรงตามพระสัทธรรมที่พระบรมศาสดาทรงแสดงไว้
เป็นวันแรก ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนนั้น ได้มีความมั่นใจ ในความรู้ที่เราได้รับมา จากครูอาจารย์ที่ขอให้ทุกรูปได้มั่นใจ ในความรู้ที่เราศึกษาเล่าเรียนมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ เป็นการ สอบวิชา เรียงความแก้กระทู้ธรรม ซึ่งเป็นวิชาที่จะต้องใช้ ความสามารถ ในการบรรยาย อธิบาย ขยาย
ไม่เอกไปไหนหมดล่ะลงไปทำไมล่ะ
3 1 2 3
นั่งที่เก้าอี้ของเราเลยนะครับ
ครับผม1 2 3
ไหนเอก ขาดเยอะเนี่ย ห้องไหนวะเนี่ยนั่งผิดชั้นปะเนี่ย ฮะ ห้องไหนเนี่ย
น่าทำเอกหรือเปล่า
เฮ้ยกี่ขวบ ฮะ11 ขวบเฮ้ยเฮ้ย มาไงเนี่ยไหนเนี่ย โอ้สีลมไหนวะเนี่ยโอ้ ตายละ เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันดีกว่าไหม
กรรมการเขาตรวจแล้วเขาก็ พอใจเราก็ได้คะแนนดีไปด้วยนะครับ เขียนครึ่งบรรทัดนะครับครึ่งบรรทัดเขียนให้สวยอย่าให้เลอะเทอะนะครับอย่าให้เลอะเทอะ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกระดาษนะ อย่าลืมไปนานขาดนะ
ของเปียก รุ่นเก่าเนี่ยก็มี
นี่สอบนะสอบทำอะไรนะ ทำเอกเลยเหรออ๋อ